สวัสดีครับวันนี้นะครับตอนนี้น้องภูมิหิวขนมนะ เรามาเจอตู้แบร์บ็อกนี่ มีขนมข้างในด้วยนะครับแล้วก็มีข้าวด้วยแล้วก็มีป๊อกกี้โอ้มีของผู้ใหญ่ก็มีนะครับน้ำอัดลมก็มีนะครับนี่มีน้ำอะไรหมดเลยเอาน้องภูมิจะกินอะไรครับผม
เอานม
น้องภูมิจะเอาอะไรครับ
เอานมเปรี้ยวพ่อ
เอานมเปรี้ยวกับเลนะขนมเลใช่ปะอ่ะตอนนี้แม่หญิงก็ทำการเลือกเลยครับ
ใช่
แม่หญิงทำการเลือกเอาเลก่อนเลสามสิบบาท จ่ายด้วยไร True Money Wallet โอเคมันเลือกได้ทีละรายการ อ่ะคราวนี้สแกนเลยครับ
ต้องจ่ายก่อนเลยเหรอ
จ่ายก่อนเลย อ่าสแกนอยู่นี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 ่
โอ้
โหรอสักครู่สแกนได้ไหม
อ่าจ่ายแล
อ่ามาแล้วจ่ายตังค์แล้วสามสิ้บบาท
ว
เฮ้ยมาแล้วนี่ขึ้นไปรับแล้วขึ้นไปรับขนมแล้ว เฮ้ย มาแล้วขนมเละล่นมาแล้วเย้ อยู่ข้างล่างครับผมเดี๋ยวพ่อดึงให้ อ่าเดี๋ยวพ่อจะเอาให้นะ ต้องเปิดมาฟึบเอามีบ้างเอาหยิบมา โอเคครับ ได้แล้วครับ
แล้วพ่อ
อ่าต่อไปเอาอะไรอีก
เราบะหมี่พวงนมเปรี้ยว
อ่านมเปรี้ยวอยู่ตรงไหนครับผม นมเปรี้ยวนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วสิบบาท อ่า True Wallet เหมือนเดิม โอเคจ่ายตังค์ อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวลิฟต์จะขึ้นไปรับนมเปรี้ยวแล้วครับผม อ่าลิฟต์ขึ้นไปรับนมเปรี้ยวแล้วนมเปรี้ยวมาเลย นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดนะครับเพื่อเอานมเปรี้ยวนะครับผมอ่าต้องรอสีเขียวขึ้นก่อนนะ หยิบมาเลย โอเคครับตอนนี้น้องภูมิก็ได้สองอย่างที่ต้องการแล้วนะครับในราคาสี่สิบบาทโอเคอ้าว กดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบาย